สนับสนุนโดย ชอบแตกต่างนอกกรอบแต่ไม่นอกกฎ New Gelato Cube วาเป๊กแค่หยดโล่งสบาย บรรเทาอาการคัดจมูก อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่มันมากๆครับแม่เรียกแล้วว่ามันหยดติ๋งๆนะครับกับเกมดึงดึงให้ไกลไปให้ถึงแต่ละคนนี่ก็โชว์ลีลาอย่างถึงพริกถึงขิงครับแม่วันนี้มาชมกันต่อเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
ต่อไป
ของทีม Strawberry Cheesecake ค่ะ
เจไม่แน่คนนี้เขาอาจจะแบบว่า ลบคำสาปซีบราได้
ใช่แล้วแต่เมื่อกี้อาจจะได้นะ เพราะว่าเขามีการไหว้พระก่อนขึ้นมาแท่นนี้ด้วยน้องไมค์ของเรา
พร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอยากเต้นอยากเต้น
อ๋อ
ให้มาโดดไม่ได้ให้มาเต้น
ถ้าอยากเล่นขนาดนั้นเอาเลยไมค์1 2 3 ลุย
นั่นไหว้ก่อนด้วย กลัวนะครับเนี่ยไม้เนี่ยนั่นไหว้ต่อครับไหว้ไปเรื่อยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ เอาละครับหมาลายมันเริ่มพยศแล้วโอ้โหและตัวไม้ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับ
ฮัลโหล
จ้าเจ้
มาลายพยศ
เอาละครับเอาละ
พยศหนักมาก
จะขึ้นมาได้ไหมนะครับเนี่ย โอ้โหเอียงไปสักขนาดนั้นขึ้นมาได้ก็เก่งแล้วครับนี่
น่ากลัวมาก
มากเจ้
ขึ้นได้ไหมครับ โอ้โหโอ้โห
เก่งมาก
ตอนนี้ค่ะ
งัดขึ้นมาจนได้ครับแม่เพื่อนๆนี่เชียร์กันใหญ่อ้าวกราบหนอนต่อครับมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทุกตัวแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหหน้าทีมครับ มาขวาลิงต่อครับ มา ทำท่าจะกระโดดไปคว้าเชือกคว้าเชือกแต่ว่าแม่
โอ้โห
ล่วงลงมาครับ
น่าเสียดายมากเจ้
แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
ถือว่ายังทำสถิติได้ดีอยู่
ใช่แล้วเพราะว่าสามารถทำไปได้ทั้งหมด
3 ตัว
รวมเป็น
30
30 คะแนน
ได้ไป30คะแนนครับ
โอ้ เจ้ เป็นหนุ่มๆมาอีกแล้ว
ใช่แล้วเป็นหนุ่มโอ้โห
โอ้
หนุ่มคู่หูหนุ่มคู่หูนะคะสำหรับน้องกุ้งของเราอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำได้กี่ฐานกันนะคะ
ส่งพลังเต็มที่ มา
นับ
1
นับ
2
นับ ไปเล
3
ทีมที่หนึ่งนี่เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับแต่ละคนนี่โอ้โหลีลาแพรวๆนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ไปได้ถึง50คะแนนไปแล้วนะครับ
ย
มาดูครับ ว่าคนนี้จะทำได้หรือเปล่าโอ้โห แม่ กระโดดได้สวยงามมากครับ
ทำไม ฮะเยี่ยม
เพื่อนๆนี่เชียร์กันใหญ่ครับเอาละครับ
เลยโดดเลยโดดเลยโดดเลย
การทรงตัวเขาเยี่ยมจริงๆครับ แล้วมาดูครับนี่ครับอ้าว หน้าทิ่มโฟมครับนี่ครับโอ้โหมันติ่งลงไปถึงโฟมแต่กรรมการยังให้อยู่ครับว่าแต่ว่าโฟมเม็ดนี่ติดหน้าแพรวๆทีเดียว เจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไม่เจ็บแล้วครับ
สุดยอด
แต่ดูหน้าครับ จิ้มลงไปเต็ม
พวกเราพร้อมกันใจเย็นเจี๊ยบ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 
จะทำได้ 50คะแนนหรือเปล่า
ใจเย็นเจี๊ยบ
ต้องโหนเชือกแล้วไปที่ฐานให้ได้ครับ จับเชือกได้แล้วโอ้เหมือนจะหลุดครับเหมือนจะหลุดโอ้โหยังอยู่ส่งตัวอยู่บนลิงได้โอ้โหโอ้โหหวาดเสียว หล่นลงไปนี่เจ็บแล้วเอาจะไงครับ จะได้ไหมเนี่ย เอาแล้วก็ทำได้สำเร็จครับแม่ โอ้โห
เขามีการอธิบายเทคนิคเดี๋ยวเราไปสปีกก่อน
ใช่ โอเคโอเค
บอกลูกทีมว่าจะต้องมีเทคนิคการเล่นยังไงบ้างคะ
อ๋อต้องใจเย็นเจี๊ยบครับต้องใจเย็นเจี๊ยบเลยโดดครั้งแรกก็ใจเย็นเจี๊ยบไปก่อนนะแล้วก็ค่อยพยุงตัวนะครับพยุงตัวขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปใจเย็นเจี๊ยบ
หลังจากนั้น อ๋อและนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้ทีมนี้นะคะสามารถคว้าคะแนนเต็มๆไปถึง
เป็นเทคนิคตรงไหนเนี่ย
50 คะแนน
ได้ไป50คะแนนอีกแล้วครับ
เรามาดูสาวน้อยคนต่อไปดีกว่าค่ะเป็นตัวแทนจากทีมที่2
มาหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อว่า
ชื่อยุ้ยค่ะ
น้องยุ้ยนะคะ
ยุ้ย พร้อมไหมพร้อม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้
โอ้โห
นับ นับ นับ
ไปแล้วครับโอ้โห ไปอย่างสบายๆเลยครับ บ้าตอนนี้อ้าวเจอม้าพยศก็ให้แล้ว
เจ๊น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
โอ้ยแล้วมันลงท่านี้นี่ยากมากครับ
น่ากลัวมากค่ะน่ากลัวมากเกาะไว้เกาะไว้ ยุ้ยเกาะไว้ยุ้ยเกาะไว้
ท่านี้นี่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้แต่ว่า น้องเจี๊ยบไหวไหมไม่ไหวครับ
โอ้โห และเขาสามารถทำไปได้ถึง
2 ตัว 20 คะแน
เย
น
ได้ไป20คะแนนครับ
้ขอเสียงตบมือให้กับตัวแทนคนที่4ของสตรอเบอรี่ชีสเค้ก มีอะไรจะกล่าวให้กับนกหวีด2คนเมื่อกี้ไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไงก็จะไปให้ถึงเส้นชัยเลย
แน่ถ้าอย่างนั้นนับ
แม่ตอบอย่างกับนางงาม
นับ นับ โดดเลย
แอนนี่ครับ กลัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไปแล้วครับต้องไปครับ โอ้โห ทรงตัวดีๆนะจ๊ะ กองเชียร์ก็คอยบอกทริคนะครับไปแล้วครับไปสู่มาลายโอ้โห
โอ้โหตอนนี้ค่ะน้องแอนนี่ของเราเนี่ย
โอ้ย
เข้ามาสู่ตัวที่สองน้องมาลายแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะโดนคำสาปน้องมาลายหรือไม่
เอาละครับเป็นท่ายากครับอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องพยายามให้ม้าลายนี่มาข้างหน้าให้ได้ครับ ต้องพยายามก็กระดึบตัวมาหน้าโอ้โห เทคนิคดีมากครับสำหรับน้องแอนนี่ครับไม่ธรรมดาครับกำลังจะก้าวไปสู่หนอนครับ เล็งครับมีการเล็งครับไปสู่หนอนแล้วครับแล้วก็นอนโอ้โห ทีเดียวมาถึงลิงเลยครับกองเชียร์ที่เชียร์กันใหญ่ครับลุ้นไปด้วยครับ โอ้โหอย่างนี้มีสิทธิ์คว้าเชือกได้นะครับเนี่ยดูจากท่าแล้วดูสิครับโอ้โหแอนนี่นี่ไม่ธรรมดาครับ กระโดดคว้าเชือกได้ครับคว้าเชือกได้ครับโอ้โหแล้วโอ้โห ให้ต้องแต่งแบบนี้ไม่ได้ครับไม่ได้มันโตร่วงแล้วดูภาพช้าครับอุตส่าห์คว้าเชือกไว้ได้ครับแต่ว่าไม่สามารถอยู่บนลิงได้ครับหลุดออกมาแบบนี้ไม่ได้คะแนนนะครับนั่นกระแทกเสาอีก
ทำไปได้หลายตัวเลยทีเดียวถึง
3 ตัว 30 คะแนน
ได้ไป30คะแนนครับ
ต่อกันเลยดีกว่า ตัวแทนจากทีมที่
1
น้องวิวของเรานี่เอง วิวจ้าคะแนนนำขนาดนี้คิดว่าจะเอาสักกี่ตัวดี
ถ้าไปสุดก็ไปอะค่ะ อ๋อ ถ้าไปสุดก็ไป
จะได้เพิ่มแต้มเพิ่มแต้มอะไรอย่างเงี้ย
ได้ มา
นับ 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 โดดเลย
ตัวแทนทีมที่2เริ่มแล้วครับป้าบก็แม่ มันอยู่ท้ายแรดไปหน่อยจะน้องขึ้นมาอีก เพื่อนร่วมทีมนะครับส่งเสียงเชียร์นะครับคอยบอกเทคนิคตลอด นี่ครับ
ปิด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 โค้ชคะโค้ชต้องนั่งที่เดิมค่ะ
ออกมาเชียร์ข้างสนามนะครับ ไม่ได้นะครับให้นั่งเชียร์นะครับ
นี่คนที่ 3
เอาแล้วครับ ไม่
ตอนนี้ค่ะ
ตรงม้าลายนี่เอียงแบบเดียวกันตลอด
น้องวิวของเราก็ยังคงอยู่ที่ตัวซีบรา
ตอนนี้ขาน้องอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเนี่ยงงจริงๆ ส่งตัวได้แล้วครับตอนนี้จะข้ามไปสู่ดอนแล้วก็สู่ดอนครับโอ้โหแอดมากแอดมากแอด
โอ้โห
เสียดายอะเจ
แต่ยัง
๊
นี่ครับภาพช้าครับกระโดดไปตะคุบต่อครับหน้าไปชนเสาลิงนะป้าบก็ให้โอ้แต่ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บครับ
ถ้าตัวที่3เขาได้ไปแค่2ตัวถ้างั้นได้ไป
20 คะแน
20 คะแนน
ได้ไป20 คะแนนครับ
น
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูและ mission สนุกสนุกๆใน Vita Plus Me Up เรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันกันก่อนดีกว่าค่ะ และโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ Plus
American Pop Girl
ไปลุย กันเลยค่ะ เราจะมีงบให้ทีมละ 1,500 บาทนะคะ ไปช็อปเพื่อ plus ให้โดนใจมากที่สุดค่ะ American Pop Girl นะคะ เป็นการนำสีสันและเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์มา mix and match กันค่ะ เหมือนชาวอเมริกันที่มาจากหลายเชื้อชาตินะคะ
지금 이 감정은 뭐죠? 난 처음인데 가슴 두근
โอ้โห เรามาดูทีมที่ 1 ดีกว่าค่ะเสื้อก็ออกสไตล์ร็อก accessory ยังครบเครื่องด้วยมีขอ plus คะแนนเพิ่มให้ไปเลยค่ะ และทีมที่ชนะของเราทีมที่ 1 ค่ะ ขอมอบ gift set เก๋ๆจากวีต้าคุณพลัสให้ผู้ชนะไป plus เพิ่มความสวยกันเลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้าก็กลับมาพบกับ mission สนุกๆ ได้ใหม่ในวีต้า plus Me Up เย้